ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเนื่องนอกเหนือจากสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้น เราไปดูเรื่องของสารเคมีกันหน่อยไหมคะ เดี๋ยวก่อนจะไปสารเคมีไปดูโรงงานหมิงตี้กันก่อน ขอบคุณทีมงานนะคะโรงงานหมิงตี้เคมีคอลคืออะไรหลายคนอยากรู้ ต้องบอกว่าโรงงานแห่งนี้เขาตั้งมาเป็นระยะเวลากว่า32 ปีแล้วค่ะ เป็นบริษัทของจีนที่เข้ามาก่อตั้งในประเทศไทย มีบริษัทแม่อยู่ที่ไต้หวัน ชื่อของบริษัทแม่นั้นก็คือหมิงตี้กรุ๊ปค่ะ ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1986 หรือพ.ศ. 2529 เขาจะผลิตวัตถุดิบประเภทโฟม EPS เป็นการผลิตเม็ดพลาสติกแล้วก็พลาสติกขั้นต้น เป็นผลิตภัณฑ์พลาสติกชนิดหนึ่งที่เกิดจากผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตปิโตรเลียม ในรูปแบบพลาสติกเรซิน แล้วก็จะนำในส่วนนี้ค่ะพลาสติกมาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการประกอบอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์สำหรับอุปโภคบริโภค และก็ยังรวมไปถึงอุปกรณ์ก่อสร้างด้วย โดยบริษัทหมิงตี้ค่ะทั้งผลิตและส่งจำหน่ายไปทั่วโลก อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย จีน ยุโรป ตะวันออกกลาง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะ ค่อนข้างที่จะเป็นโรงงานขนาดใหญ่อย่างที่บอกว่ามีบริษัทแม่ของเขาอยู่ที่ไต้หวันหมิงตี้กรุ๊ป โรงงานค่ะเต็มไปด้วยเม็ดพลาสติกและเม็ดพลาสติกตั้งต้น สารเคมีที่ถูกไฟนั้นจึงเป็นสาร ที่อันตรายเมื่อเกิดการเผาไหม้และถ้าสูดดมเข้าไปก็จะมีผลต่อร่างกายต่อระบบประสาท แน่นอนว่า ก็เลยมีแพทย์ออกมาเตือนเรื่องของสารเคมีอันตรายนี้นะคะ
WeR News ข่าวในมือคุณ